ลุกฮือประท้วง อินฟลูดังเขมรปลุก 17 ล้านคนทั่วประเทศ โค่นตระกูลฮุน ลั่น ถึงเวลาประชาชนทวงประเทศคืน ตอนนี้มีประเด็นเรื่องชายแดนที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะดูเหมือนว่ากัมพูชากำลังใช้ประชาชนมาเป็นโล่มนุษย์ในการเผชิญหน้ากับกองทัพไทย
ใช่ค่ะ กลยุทธ์ใหม่ของเขมรคือการใช้ผู้หญิง เด็กและพระสงฆ์มาทำหน้าที่รื้อลวดหนามที่บ้านหนองยาแก้ว แทนการใช้ผู้ชาย ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำว่านายฮุนเซนใช้ประชาชนเป็นโล่มนุษย์จริงๆ
การที่กัมพูชาใช้ประชาชนมานำร่องทำให้ฝ่ายไทยต้องชั่งใจในการดำเนินการ แล้วก็ทำให้ไทยไม่สามารถใช้กำลังตอบโต้ได้มากเท่าที่ควร ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดทางจริยธรรมที่ฝ่ายไทยเผชิญหน้า
แล้วเรื่องการบินโดรนรุกล้ำอธิปไตยของไทยในหลายพื้นที่ก็เป็นอีกประเด็นที่น่ากังวลนะคะ
ใช่ครับ ฝ่ายไทยยืนยันว่ากัมพูชายังคงเหิมเกริมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการส่งโดรนบุกค่ายทหารในพื้นที่ภาคที่ 2 แล้วก็กองทัพภาคที่ 2 ได้ออกแถลงการยืนยันการตรวจพบความเคลื่อนไหวของโดรนกัมพูชาในหลายจุดสำคัญ
ข้อมูลระบุจำนวนโดรนที่ตรวจพบอย่างชัดเจน ได้แก่ 5 ลำ บริเวณค่ายวีรวัฒน์โยธิน 4 ลำ บริเวณภูมิมะเขือและปราสาทพระวิหาร 7 ลำ บริเวณปราสาทตาควาย และ 4 ลำ บริเวณช่องจอม
การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการรุกล้ำเขตแดนและอธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบินเข้ามาถึงภายในค่ายทหาร แม้ว่าโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาจะออกมาปฏิเสธและกล่าวหาว่าไทยพูดเท็จและสร้างความตึงเครียดก็ตาม
แล้วความล้มเหลวของการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค RBC ในการแก้ไขปัญหา แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการเจรจาของฝ่ายกัมพูชาหรือเปล่าคะ
ฝ่ายไทยกองทัพภาคที่ 1 แสดงความเบื่อหน่ายอย่างมากต่อการประชุม RBC โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประชุมครั้งล่าสุดที่ใช้เวลานานถึง 10 ชั่วโมง ไทยมองว่าการประชุมกับฝ่ายเขมรนั้นมีปัญหา เพราะเขมรมีคำตอบเพียงอย่างเดียวคือถามหน่วยเหนือก่อน ซึ่งสะท้อนว่าพวกเขาไม่ได้มีการเตรียมตัวมาประชุมอย่างจริงจัง
การขาดความจริงใจในการแก้ไขปัญหานี้ยังสะท้อนจากการที่ทหารกัมพูชาไม่ได้ห้ามปราม แต่กลับให้การสนับสนุนการกระทำของมวลชนที่บุกรุกเขตแดนไทย ท้ายที่สุดกองทัพภาคที่ 1 จึงประกาศว่าหมดเวลาสำหรับเขมรแล้ว
แล้วข้อกล่าวหาเรื่องการวางทุ่นระเบิดและการก่อความไม่สงบโดยกัมพูชา ซึ่งทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัส เป็นการละเมิดข้อตกลง และยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์อย่างไม่สามารถยอมรับได้หรือไม่
กระทรวงกลาโหมของไทยได้เปิดเผยถึงความรุนแรงของการบุกรุก โดยระบุว่ากัมพูชามีการวางทุ่นระเบิด ซึ่งทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บสาหัส การกระทำของกัมพูชาในพื้นที่เขตแดนไทย เช่น บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้ว ถูกไทยถือว่าเป็นการบุกรุกและก่อความไม่สงบ
แม้ว่ากัมพูชาโดยพลโทมาลีโซเจตา จะปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด รวมถึงการบินโดรนและการติดตั้งทุ่นระเบิดใหม่ แต่ฝ่ายไทยยืนยันความจริงจังของเหตุการณ์ที่ทหารบาดเจ็บสาหัส จากการวางทุ่นระเบิด ซึ่งมันก็ก่อให้เกิดดราม่าเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือ และการปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศของกัมพูชา
แล้วการอ้างสิทธิ์ในพื้นที่พิพาทโดยใช้แผนที่มาตราส่วน1ต่อ20,000 ของกัมพูชา ต่างจากมาตราส่วน1ต่อ50,000 อย่างไร และส่งผลต่อการแบ่งเขตแดนจริงแค่ไหนคะ
ประเด็นหลักของความขัดแย้งด้านเขตแดน คือการที่ทั้งสองฝ่ายใช้แผนที่ต่างกัน ฝ่ายไทยยึดถือแผนที่มาตราส่วน1ต่อ50,000 ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกใช้กัน ในขณะที่รัฐบาลฮุนเซนใช้แผนที่มาตราส่วน1ต่อ2,000 ในการอ้างสิทธิ์กับไทย
เส้นเขตแดนตามแผนที่ของเขมรถูกเรียกว่าเส้นสีแดง ในขณะที่ของไทยคือเส้นสีน้ำเงิน พื้นที่พิพาทคือจุดกึ่งกลางระหว่างสองเส้นนี้ ซึ่งฮุนเซนใช้ประโยชน์ในการสร้างความยากลำบากในการขับไล่ โดยการสร้างหมู่บ้าน สร้างคาสิโน แล้วก็สร้างพื้นที่ชุมชนในบริเวณดังกล่าว
แล้วฝ่ายไทยเตรียมพร้อมรับมือกับการปราบจลาจลด้วยอุปกรณ์ระดับสูง เช่น รถน้ำจีโน่ 10 คัน และเตรียมใช้กฎหมายขั้นเด็ดขาดในการรับมือกับมวลชน ถือเป็นการยกระดับความรุนแรงของสถานการณ์เกินความจำเป็นหรือไม่
ฝ่ายไทยยืนยันว่าตนพร้อมที่จะยกระดับเพิ่มมากขึ้น และพร้อมที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด การเตรียมความพร้อมนี้รวมถึงการเสริมกำลังเพิ่มอีก 4 กองร้อย ประมาณ 340 คน แล้วก็ที่สำคัญคือการจัดเตรียมรถน้ำจีโน่จำนวน 10 คัน เพื่อใช้ในการสลายการชุมนุม
ฝ่ายไทยยืนยันว่าจะใช้ตำรวจในการปราบจลาจลไม่ใช่ทหาร เพราะทหารมีไว้สู้กับทหารเท่านั้น แล้วก็การดำเนินการนี้เป็นการใช้กฎหมายไทยอย่างเต็มที่ เพื่อตอบโต้การบุกรุกและก่อความไม่สงบของกัมพูชา
แล้วการที่กำนันลีและกลุ่มมวลชนกัมพูชา มีอาวุธปืน 357 ติดตัว ในระหว่างการระดมพลรุกรานเขตแดนไทย แสดงถึงการยกระดับความขัดแย้งจากม็อบพลเรือน เป็นการเผชิญหน้าที่มีอาวุธหรือเปล่า
แหล่งข้อมูลรายงานสถานการณ์การระดมมวลชนของกัมพูชาที่นำโดยกำนันลี โดยกำนันลีได้นำชาวบ้านขี่รถบัสหลายคัน มาเพื่อระดมมวลชนให้ยืนอยู่บริเวณนอกแนวปะทะ สิ่งที่สร้างความตึงเครียดคือรายงานว่ากำนันลีนั้นพกปืน 357 ติดตัวมาด้วย แล้วก็ยังมีลูกน้องอีก 3 คนที่อาจจะเป็นตัวสวมรอยในการเผชิญหน้าครั้งนี้
การมีอาวุธปืนร้ายแรงติดตัวมาในขณะที่ระดมพลเรือนเข้ามาในพื้นที่ที่ไทยอ้างสิทธิ์ย่อมเพิ่มความเสี่ยงให้การปะทะเป็นอย่างมาก และเป็นการส่งสัญญาณว่าการเผชิญหน้านั้นอาจยกระดับจากม็อบพลเรือนไปสู่ความรุนแรงโดยใช้อาวุธจริง
แล้วการที่กัมพูชาฟ้องผู้นำโลกและ UN โดยกล่าวหาว่าไทยเตรียมใช้กำลังทหารยึดครองพื้นที่เพิ่ม 17 จุด เป็นการสร้างภาพลักษณ์เชิงลบเพื่อผลักดันวาระทางการเมืองของตนเองหรือไม่
นายกฮุนมาเน็ตลูกชายฮุนเซน ได้ยื่นจดหมายถึง UN โดยมีรายงานว่ากัมพูชากล่าวหาว่าไทยมีแผนที่จะใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่กัมพูชาเพิ่มอีก 17 จุด ขณะที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าทั้ง 17 จุดนั้นเป็นดินแดนของไทย
ซึ่งมันก็ทำให้เกิดดราม่าว่ากัมพูชาพยายามใช้เวทีโลกในการสร้างภาพให้ตนเองเป็นฝ่ายถูกกระทำเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากการรุกล้ำเขตแดนที่เกิดขึ้นจริง
สุดท้ายนี้การที่ผู้นำระดับสูงของกัมพูชาถูกกล่าวหาว่าสั่งฝ่ารั้วลวดหนามและเปิดสงคราม หลังจากการประนีประนอมในอดีตสิ้นสุดลง ถือเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงหรือเปล่าคะ
ฮุนเซน ผู้นำกัมพูชาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนในการสั่งการให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงนี้ โดยมีระบุว่ามีการสั่งฝ่ารั้วลวดหนาม แล้วก็มีการปูทางให้คณะทูต IoT เข้าพื้นที่ การกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการเปิดการปะทะ เปิดสงคราม ซึ่งทำให้การประนีประนอมที่เคยมีมานานกว่า 40 ปีสิ้นสุดลง
ก็ต้องมาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นยังไงต่อ
ใช่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนสวัสดีครับ